สวัสดีครับผมพ่อพอเพียง
สวัสดีค่ะดิฉันแม่เป็นสุขค่ะ
สวัสดีครับผมลูกอยู่เย็นครับ
หนูอยู่ดีค่ะ หนูมีสุขค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่ประเทศไทยใสสะอาด เรารักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว We love the king We love Thailand กันทั้งตัว ตั้งบนหัวจนถึงที่หัวใจ เราแม้เราใส่เสื้อผ้าต่างสีสันรัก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 กันด้วยจริงใจ อย่าให้ใครแบ่งไทยเป็นอื่นเลย
อ่ะโย พี่แอดสวัสดีครับ หมวยเจ๊หมวย
เราก้าวตามพระบาทเรื่องของชาติเป็นสำคัญส่วนรวมไม่ทิ้งกันเราช่วยกันช่วยดูแล หนักนิดและเบาหน่อยเราต้องคอยค่อยๆแก้เรื่องด่วนที่ว่าแย่ต้องรีบแก้คอร์รัปชัน เด็กๆต้องเก่งกล้าฝึกวิชาให้รู้ทัน การเมืองศีลธรรมร่วมคิดนำทำตามพระองค์ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว ทั้งใจทั้งตัว ครอบครัวสุขใจ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว พอเพียงเลี้ยงตัว ทั้งทั่วถิ่นไทย ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว ทั้งใจทั้งตัว ครอบครัวสุขใจ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว พอเพียงเลี้ยงตัว ทั้งทั่วถิ่นไทย อ่ะโย เอ the king We Love Thailand. We love each other. We love the king. We love Thailand. We love each other. We love the king. We love Thailand. We love each other. We love the king. We love Thailand. We love each other. We love the king. We love Thailand. We love each other.
ขอปรบมือดังๆให้กับทุกคนนะครับ ให้กับทีมงานของ We Love the King We Love Thailand ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยใสสะอาดของท่านดรสุเมธก็มาร่วมกับ We Love the King ไปตามโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศครับ นี่คือเหตุผลที่ผมไม่มีเวลามา เพราะว่าไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นเรื่องของการเมืองไม่ได้ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ต่อไปทีมงานที่ไปให้ความรู้เป็นจิตอาสาทำงานกันหลายหน้าที่จะขึ้นมาเลยครับ ขอเชิญเลยครับ ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ยังจะมีพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดต่างๆ ที่เป็น We Love the King โดยไม่ได้เป็น <laughs> เกี่ยวกับการเมืองนะฮะ เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย คนนี้ก็คุณแม่เป็นครูครับ คุณครูอยู่โรงเรียนอะไรครับ
วัดลาดประเขาค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เฟิร์นก็เป็นอาสาสมัครหนึ่งในตัวแทนของโครงการ We Love the King We Love Thailand ค่ะ เดี๋ยวเราให้ท่านอื่นๆแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ อาสาสมัครเอ็มออนค่ะ จากโครงการ We Love the King We Love Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิสิตาปีติเจริญธรรมนะคะ อาสาสมัครโครงการ We Love the King We Love Thailand ค่ะ
ค่ะ อาริยสิริพิพันธ์ดารานะคะ ชมรมครอบครัวพอเพียง We Love the King We Love Thailand ค่ะ พร้อมกับครอบครัวพอเพียงทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาคมธงใหญ่นะครับ อยู่ในโครงการ We Love the King We Love Thailand นะครับ
โครงการ We Love the King We Love Thailand นะคะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ว หลาย ๆ ท่านณที่นี้อาจจะยังไม่ทราบนะคะ หนูขออนุญาตบอกถึงที่มาที่ไปสักครู่เดียวนะคะ เราร่วมกันกับหนังสือพิมพ์ไทยนิวที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนั้นมีพี่มนชัยเทสแพทย์นะคะ ร่วมกับพี่หรั่ง ร็อคเคสตร้าในการทำเพลงโดยใช้ชื่อว่าไกลกังวลนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ได้นำเพลงทั้งหมดไปมอบให้กับมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ เราได้ไปร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ซึ่งตอนนั้นได้มีโครงการอีกสองโครงการเกิดขึ้นที่ We Love the King ไปร่วมก็คือรักเธอประเทศไทยและรักกันไว้เถิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ชมกันว่ากิจกรรมของพวกเราที่ไปทำกันมาเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปร่วมกันปลูกจิตสำนึกตามโรงเรียนต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็ยังคงผลิตรายการวิทยุร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมฟรีทั่วทั้งประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม หรือว่า เอฟ เอ็ม และนอกจากนี้ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พวกเราทีมงานทุกคนนะคะ ตอนนั้นเฟิร์นก็เข้ามาร่วมด้วย เราได้มีกิจกรรมใหญ่ที่ภูเก็ต ป่าตอง คือ สิบสอง สิงหามหาราชินี ตอนนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงกิจกรรมต่อไปว่าเราไปทำอะไรกันต่อในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เฟิร์นอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านพบกับอีกหนึ่งอาสาสมัครที่อยู่ในโครงการของเรา เพราะว่าเวลาที่เราไปตามโรงเรียน หรือเราไปตามกิจกรรมต่างๆทั่วประเทศไทย ยังมีหนึ่งในอาสาสมัครคนนี้ที่มาร่วมกับเรา ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่มิตร beatbox ค่ะ
สวัสดีครับ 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 อ๋อ ก็ผมเป็นหนึ่งในศิลปินของหน่วยงาน We เอ่อ We Love the King นะครับ ก็จะมีปกตินี่จะมีแดนเซอร์ฮิปฮอปมาด้วย กับมีคู่หูเป็นตำรวจ beatbox ชื่อหมวดแวนนะครับอ่าก็จะเล่นคู่กับผมอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพี่มิตรจะโชว์ beatbox เป็นอย่างไร ปรบมือให้กับพี่มิตรหน่อยได้ไหมคะ
ขอเสียง พี เอ กับมอนิเตอร์ขึ้นด้วยครับ ก็เอ่อ ถ้าถ้ามีเกียรติในที่นี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเอ่อ beatbox คืออะไรก็คือว่าเป็นการโชว์ดนตรี แต่ว่า ไม่ใช่เครื่องดนตรีนะครับจะเอ่อเสียงทั้งหมดจะมาจากปากผมคนเดียวนะครับจะไม่มีการแอบเปิดแผ่นอะไรช่วยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ Listen to bass. If you wanna fly, To break the blind post. Hey! If you want to buy, oh, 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 to break the blind. One, two, shit this, shit, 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 shit.
และนี่ก็คืออาสาสมัครของเราอีกหนึ่งคนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่มิตรด้วยค่ะ เวลาที่เราไปตามโรงเรียนเราก็จะมีอาสาสมัครแบบนี้นะคะ โดยที่ทุกคนไม่ได้รายได้จากที่ไหนทั้งสิ้น แต่เราสิ่งที่ได้ก็คือความอิ่มอกอิ่มใจ แล้วก็เสียงปรบมือแบบที่พ่อแม่พี่น้องให้แบบนี้ละค่ะ ขออนุญาตให้พี่มุกนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากครอบครัวพอเพียงที่มาร่วมกับเราเวลาไปตามโรงเรียนต่างๆ ตอนนี้ทางโครงการของเราได้ไปร่วมกับโรงเรียนทั่วประเทศไทย ทั้งสิ้นคือ ห้าสิบสอง โรงเรียนด้วยกันเมื่อปีที่แล้วนะคะ เชิญพี่มุกค่ะ
ค่ะ สิ่งที่เราทำปรารถนาสิ่งเดียวนะคะ เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น คือเดินตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รักพระองค์ท่าน มีใครบ้าง ทำตามที่พระองค์ทรงสอน รู้จักพอเพียง พอประมาณ มีเหตุมีผล สร้างภูมิคุ้มกัน มีความรู้คู่คุณธรรมเพื่อบริหารบ้านเมืองค่ะ
พี่มุกก็จะเป็นวิทยากรหนึ่งในโครงการของเรานะคะ ที่ไปร่วมตามโรงเรียนต่างๆ นอกจากนั้นค่ะ เราก็ยังมีพี่นิ่มนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาเป็นตัวแทนบนเวทีเป็นหนึ่งในโครงการของเราเช่นกัน เดี๋ยวให้พี่นิ่มช่วยบอกว่าเวลาไปตามโรงเรียนอย่างเช่นครั้งที่แล้ว เราไปโรงเรียนราชินีมาเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะก็เป็นการไปแบบลูกทุ่งมากนะคะ ไม่มีรูปแบบใดๆทั้งสิ้น ไม่มีใครสนับสนุนทั้งสิ้น เราควักค่ารถกันเอง ขับรถกันไปเองนะคะ แล้วก็ไปปลูกจิตสำนึกให้เด็กๆรุ่นใหม่นะคะ มีความจงรักภักดีและรักชาตินะคะ ในรูปแบบที่เหมาะสมกับวัยของเขานะคะ โปรดจงเชื่อใจพวกเรา พวกเราคือหัวใจเดียวกันนะคะ เราจะทำในสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดนะคะ
นอกจากที่เราจะมีกิจกรรมต่างๆแล้วพ่อแม่พี่น้องหลายท่านคงจะจำได้ว่าวันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันเก้า พวกเราทุกคนออกมาแสดงความจงรักภักดีกันในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีที่ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาวันนั้นต้องขอขอบคุณด้วยที่ทาง ซี พี นะคะได้ให้ค่าน้ำมันรถกับศิลปินที่ไปร่วมทั้งหมดต้องขออภัยด้วยทราบมาว่าตอนนี้ภาพคงไม่สามารถขึ้นได้นะคะเพราะว่าสัญญาณแปลงไม่ได้ใช่ไหมคะพี่ค่ะเอาละค่ะ นอกจากที่เราจะมีกลุ่มอาสาสมัครที่เป็นแบบนี้แล้ว เรายังมีศิลปินตัวน้อยที่ไปร่วมกับเราด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเราจะสอนให้เด็กรุ่นใหม่ รู้จักคำว่ากตัญญู ถ้าเด็กรุ่นใหม่รู้จักคำว่ากตัญญูต่อพ่อแม่ กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ เด็กก็จะกตัญญูต่อประเทศชาติและพระมหากษัตริย์ของเรา ตอนนี้น้องพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับมิกกี้ We Love the King ค่ะ อดใจรอน้องมิกกี้สักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ มิกกี้
เยี่ยมจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่ยังไม่กลับ ดีใจจัง ขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ เห็นแฟนเพลงไม่ชัดหน่อย คือเพลงต่อไปเนี่ยดิฉันต้องสวย เพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ เป็นเพลงที่สวยนิดนึง เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะ อืม สวยนิดนึง เซ็กซี่ Can I be sexy? Can I be sexy? เอ่อ สวยนิดนึง ก็งงๆอยู่ว่าเรียกทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึง ใช่ค่ะ มันเป็นความคิดของผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่สวยนิดนึง แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อน สัญญาได้ไหมจ๊ะว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยแล้วล่ะ อย่าเขินอายอย่าเขินอาย ฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม ข้างบนเป็นไง ข้างบนเป็นไง
โอ้ละนอ แล้วกันอ้อ ที่เปิดพมันกันออกมาส่องสิมองเห็น
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกหลา
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
เออ
ลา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  ที่เธอตรงเข้ามาทักว่าฉันน่ารักใช่มีใช่มีแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่มีใช่มีมันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายดูดีดูดีมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองงงิงงงิงงงิงไปมาแวะมาเวียนเวียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าเธอไม่ลองบอกมาเดี๋ยวว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นถามหนักกี่โลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิมิ มาแวะมาเวียนเวียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าเธอไม่ลองบอกมาเดี๋ยวว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ลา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  ที่เธอโทรมาทุกวันกะเคลมใจฉันชิมีชิมี message ว่ารักคิดถึงกะทำฉันจึงชิมีชิมีโทรชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิไปดิแต่รอไปก่อนแต่รอไปก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่
Everybody knows this right here. Your mother, your father, your sister, your brother, abuela, abuelo, everybody sing along.
สิไปตายใส่กับไปโลดขันไปเลี้ยนก็บ่มีประโยชน์มาอยู่บ้านก็บ่มีประโยชน์ไปตายใส่กับไปโลดกูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้ อีดาวมหาลัยอีพี่เซนเตอร์ไงกูเหมือนหน้าไปจับทงแล้วเมื่อใดมึงสิเรียนจบกับเขาจักเทียล่ะเหรอ
คุณแม่คะมาว่าหนูอย่างนี้ได้ยังไงอะมันเสื่อมเสียเกียรติภูมิดาวมหาลัยนะคะคุณแม่คะ
ว่าซื่อๆกับไข่ตัวกูว่าจีนดันตกกันแท้กับบุญหัวมึงละตัว
แม่ไม่เข้าใจดาวแม่ไม่เข้าใจความเป็นดาวมหาลัยแม่ไม่ sensitive แม่ไม่ sensitive อ่อนไหวกับเรื่องอย่างนี้หรอก
นี่แต่กูสิจีบมึงนั่นล่ะอีดาวมหาลัยใหญ่มื้อนี้ละมึงสิกลายเป็นดาว luktungclub
สุเมนมึงหูบ่เหรอ
และนี่ก็คือตัวอย่างของเยาวชน เพราะว่าน้องมิกกี้นอกจากที่จะมีความสามารถแบบนี้เวลาไปตามโรงเรียนแล้วนะคะ น้องก็ยังเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนนักเรียน เพราะว่าน้องสอบได้ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่มีความกตัญญูมาก เพราะว่าคุณแม่น้องก็จะตามพวกเราทุกที่ที่เวลาไปโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาก็ไป หรือว่าจะเป็นทัณฑสถานหญิง ตอนนั้นเราไปที่ไหนคะ
แล้วก็ไปที่สีลมด้วย
ไปสีลมด้วยทัณฑสถานหญิงที่ไปก็คือที่มีนบุรีนะคะ ให้คุณแม่มาด้วยนะคะ คุณแม่ก็จะไปทุกที่เลย นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ ทางโครงการของเราต้องขอขอบคุณสำหรับอีเล็กนะคะ ที่มาร่วมกับพวกเรารวมไปถึงแม่วิภาพี่หน่อยนะคะ ที่ช่วยทางโครงการของเราสนับสนุนมาโดยตลอด รวมไปถึงท่านพลเอกปานเทพภูวนานุรักษ์นะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านป้าเย็นพี่อ๋อยนะคะพันเอกหญิงอมราพรนะคะ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย เราอยากจะให้ทุกท่าน เชื่อว่าพวกเราทางทีมงาน We Love the King We Love Thailand ไม่ได้หวังสิ่งใดทั้งสิ้น หวังอย่างเดียวคือ ให้ทุกคนรักในสถาบันชาติและพระมหากษัตริย์ค่ะ พี่หลังจะพูดอะไรไหมคะ ค่ะ ขอบคุณพี่หมีด้วยวันนี้ที่เปิดโอกาสให้ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนึงนะคะ เรามี Manager Radio นะคะ ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ฟังเราได้ก็เรียนเชิญ ทาง Manager Radio เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งขอบคุณพี่ก้องด้วยที่ให้โอกาส We Love the King We Love Thailand ค่ะ เดี๋ยวเราจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ ค่ะ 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 ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไว้ร้องตอนปิดรายการนะคะ ขอบพระคุณพี่หมีด้วยค่ะ
พี่น้อง